สวัสดีทุกคนวันนี้มารีวิว
วิวเจ้าสิ่งนี้กันเลยนี่
ได้ของมา
unbox เมาส์เจ้านี่กันเลยนะครับผม Iwachi G1
วัน อันนี้คือเมาส์นะผมนี่
นี่ครับดู นี่ครับผมสั่งสีดำมานะ มันก็จะมีแอปมาด้วยนะแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นี่เมาส์ก็จะสามารถตั้งมาโครได้มีอยู่2ปุ่มข้างๆกับอีก2ปุ่มข้างๆแล้วก็อีกปุ่ม
สามารถปรับความเร็ว
ของเมาส์ สูงสุด
ตามที่มันบอก เดี๋ยวเราจะหาวิธีการใช้แอปของตัวนี้กันเลยนี่ในหน้าจอนี่ นะเราสามารถเปิดใช้งานมาโคร นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้มันแบบ
คร่าวๆเต็มที่เลยนี่แอปมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมเราสามารถถูกได้สามารถเปิดในเกมเดี๋ยวผมจะศึกษามาอีกเพราะผมใช้ไม่
เป็นไม่เคยใช้เมาส์มาโครเนาะ แต่เรื่องการอัปเดตเมาส์อันเก่าไปแล้วนะ ก็เลยใช้อันใหม่ครับผม
อันเก่าไม่ไหวแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเป็นอันใหม่
ใหม่ซะเลย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้
แนะนำ ถ้ามันดาวน์โหลดแบบเปล่าๆไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะกดไฟล์แป๊บ ไปโหลดเจ้าสิ่งนี้มา นี่
นี่อันนี้นะ มันจะสามารถแตกไฟล์
เปิดในแอปได้ถ้าเปิดอย่างนี้มันจะเด้งเข้าอย่างอื่นนะครับ แนะนำให้โหลดตัวนี้มาก่อนแล้วปิด Acting ไวรัส แนะนำ ให้ทิ้งลิงก์โหลด
ไว้ให้ ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไลน์ต่อไปก็คีย์บอร์ดเดี๋ยวจะเล่น
เป็น blue switch ครับผมงบ500ก็น่าจะ
เหลือๆนี่ขอจบมันเพียงเท่านี้แล้วกันดูไฟ